นี้เราจะมา ทำฉากจบ หนึ่งกันนะครับหลังจากออกไป backup นะครับหลังจากที่เราสู้กับเกนิจิโร่กับปู่อิชินนะครับเป็นตัว last boss นะครับ อันนี้เราก็จะมาทำฉากจบทั้งสองแบบกันนะครับ หลังจากเราสู้กับ คู่ปู่หลานเสร็จนะครับเราก็ วิ่งลงมา save ก่อนนะครับ save แล้วก็ กดออกไปปิดเกมนะครับแล้วก็ backup ผมบอกไว้ในท้ายคลิปที่แล้วนะครับสู้ คู่ปู่หลานนะครับ พอเรา backup เสร็จนะครับให้ดูที่แสงสีแดงๆนะครับ ร่างองค์ชายจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตอนเราคุยนะครับอย่าเพิ่งกดรัวๆนะครับให้กดไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี
狼。
choice ให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับ ให้ดื่มน้ำตามังกรซากุระนะครับอันนี้จะเป็นฉากจบแบบปกตินะครับ อีกอันหนึ่งให้ดื่มน้ำตามังกรซากุระและ อสุน้ำแข็งนะครับอันนี้เป็นเป็นฉากจบที่สองนะครับ ฉากจบที่สองนี้องค์ชายจะไม่ตายนะครับอันนี้เราเดี๋ยวเราเลือก ฉากจบแรกกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำ quest ขั้นตอนฉากจบที่สองไว้นะครับไอ้ choice ที่สองนะครับมันจะไม่มีให้เราเลือกนะครับ ใครถ้าอยากจะทำฉากจบนะครับทั้งสองแบบให้ไปดูคลิปนะครับเพราะว่าผมทำไว้นะครับ ไอ้ชื่อตอนคลิปว่าขั้นตอนการจะทำเลือกฉากจบนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้องค์ชายจะตายนะครับอันนี้มันเป็น ฉากจบปกตินะครับ ให้ดูภาพสวยๆไปก่อนนะครับรันบน พี ห้า นะครับ สวยมากครับ ถึงแม้จะเป็น ตัวเพย์หลักๆแต่อันนี้ก็เป็น มูวี่นะครับ นี่ครับเราใช้ดาบไร้คาด
我が生涯の忍びよ。
การองค์ชาย นินจาผู้ซื่อสัตย์ของข้า
牛たちを。
เจ้าช่วยตัดอมรณาให้ข้าได้หรือไม่ สวบสิครับ จะเหลือหรือครับ ส่วนอีกฉากจบหนึ่งนะครับจะเป็น ฉากจบหักหลังองค์ชายนะครับผมได้ทำไว้แล้วนะครับ พอประมาณกลางเกมนะครับตอนที่พ่อมายึดนะครับ พ่อทำสงครามนะครับถ้าเราเลือก ว่าทำตาม คำสั่งของพ่อนะครับเราจะได้หักหลังองค์ชาย แล้วเราจะสู้กับ เอมะ และก็ปู่อิชินนะครับสองคนถ้าเราสู้ผ่านก็จบเลยนะครับเป็นฉากจบ อันที่สามนะครับ Sekiro จะมีฉากจบอยู่สามแบบนี้นะครับ
これは
ขอให้เจ้าเก็บสิ่งนี้ไว้
やはりあなたが持っていてください。
โอ้ไม่ได้ดัดเสียงผู้หญิงนะครับ นี่คืออะไรคะ
また新しい忍びが
เวลาที่นินจาใหม่ถือกำเนิดมา
力を求める時が来るでしょう。
ต้องการใช้พลัง จากมัน คงมาถึงในสักวัน นี่เราคงจะรู้แล้วนะครับว่า อาจารย์ที่นั่งแกะสลักรูปพระไม้นะครับเป็นใครนะครับ มันก็คือตัวเรานี่ครับ ตอนต้นเกมนะครับที่ผมไม่ได้บอกไปนะครับ อันนี้จบแล้วนะครับฉากจบนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาถามว่านะครับเราจะเริ่ม ขึ้นรอบสองเลยไหมหรือว่าเราจะจะยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราค้างอยู่นะครับอย่างเช่น ของที่เรายังเก็บไม่หมดนะครับแล้วก็บางอย่างเรายัง ฟาร์มยังไม่ครบเงี้ยมันยังจริงๆตัวนี้ยังเหลืออยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้เราถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ มันจะมีชุดให้เราเปลี่ยนนะครับ นี่ครับเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับ แต่จริงๆผมว่าตัวนี้มันดูเท่กว่านะอันนี้มันดูไม่ไม่ค่อยหล่อนะครับ นี่ครับชุดมันไม่หล่อ ไอตัวนี้ผมยังไม่ได้ตีวัว วัวข้างนะครับอยู่ที่เมืองมินาโมโตะนะครับเมืองปลาคาร์ฟนะครับ อันนั้นเดี๋ยวจะไปตีอีกทีนึงครับ อ่ะฉากจบฉากจบหนึ่งนะครับเรา ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำฉากจบที่สองอีกอันหนึ่งให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ